แมวติดครับผม นู่นครับดิ้นอยู่ครับผม ติดไหมนะ
ฮะ
ติดไหม
ติดปะ ไม่เหลือ
ติดได้ไงเลยครับไปดูดิครับผมเอาแล้ว ไปครับผม โอ้โหไซโลครับผม โอ้โห ไซโลครับบอกเลยตัวนี้ครับผม โอ้โหอย่างใหญ่ครับ เอาแล้วครับผม ไซยักษ์อยุธยาครับผมไซโลครับตัวนี้บอกเลยยกมานี่หนักตึกเกินเนี่ย
ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้เลิกงานนะครับเดี๋ยวจะทำ บ่วงดักหนูให้ดูนะครับผมเนี่ยว่าผมทำยังไงนะครับ เนี่ยฮะ ทำจริงดักจริงนะครับผมใช้งานจริงครับแล้ววงไม่ใหญ่นะครับผมเนี่ยผมใช้เนี่ยเดี๋ยวผมจะนั่นให้ดูนะครับ <laughs> วันนี้ไม่ได้ดักครับเตรียมการก่อนไว้เจอเสาร์อาทิตย์นะครับผมเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์จะไปดักนะครับเดี๋ยวครับทำไม่เกิน 2-3 นาทีนะครับ ใช้การดักได้เลยครับแต่ว่าเราต้องมีอุปกรณ์ให้ครบก่อนนะครับผม เนี่ยมาดูเดี๋ยวผมจะถ่ายด้วยมีอะไรบ้างเนี่ยหัวใจหลักในการดักหนูเลยนะครับผมนี่ครับอันดับแรกเราต้องมี ลวดสแตนเลสนะครับผมเนี่ยหาซื้อได้นะครับผมม้วนละ12 บาทนะครับผมเนี่ย นี่ก็ผ้าม้วน60 บาทนะครับ เนี่ย อันนี้ผมตัดแล้วครับผมบ่วงรูไม่ใหญ่นะผมรูเล็กนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับผมเห็นไหมครับ อันนี้นะครับบ่วงของผมครับรูก็ติดเดียวครับผมดูตรงท่อ PVC นะครับเดี๋ยวผมจะวาง ดูท่อ PVC กับนิ้วผมนะครับนิ้วก็ เนี่ยท่อนี้ นิ้วผมนี่ปิดนี่มิดเลยนะครับแล้วก็ดูครับดูลักษณะบ่วงกับท่อของผมใช้รูนิดเดียวนะครับผมนี่ครับรูลวดของผมที่ผมใช้นะไม่ใหญ่นะครับผมใช้กระติดเดียวนะครับแล้วผมจะเทียบขวดน้ำให้ดูนะครับผมเนี่ยขวดน้ำที่ดีเนี่ยอันนี้เป็น ขวดเล็กนะครับผม ขวดนี้ไม่สามารถรอได้ครับเนี่ยตัวขวดใหญ่กว่าบ่วงผมนะครับคิดดูครับ เนี่ย จริงๆตัวบ่วงก็จะประมาณนี้นะครับ รูประมาณนี้แต่ว่าบ่วงของผมนี่ถ้าปิดไปแล้วเล็กมากครับ เดี๋ยวผมจะวางนิ้วให้ดู เนี่ยประมาณ3 นิ้วผมแล้วกัน นี่ครับคือว่ารู นิดเดียวครับ ใช้รูไม่ใหญ่นะของผมใช้นะครับ แล้วเดี๋ยวจะ เข้าเรื่องเลยด้วยครับเดี๋ยวจะมัดให้ดูนะครับผม นี่ฮะอันนี้ไม้นี่ <laughs> สั่ง มาจาก เพชรบูรณ์นะครับผมเนี่ยคันละ2 บาทนะครับสั่ง พอเพื่อนผมทำมาให้นะครับผม นี่ครับ แค่ค่าไม้นี่ก็ไม่ได้นะครับผม2 บาท <laughs> อันนี้ กันเองนะครับผมแล้วก็เขาเหล่ามาให้นะครับผม นี่ฮะแล้วก็จะมีอุปกรณ์ก็จะมีนี่นะครับผมที่ต้องใช้แล้วก็มี หลักๆเลยต้องมีลวดนะครับแล้วก็ ท่อ PVC นะครับผมตัดนะฮะ เราจะเป็นกิ๊บนะครับผม เนี่ยกิ๊บหนีบกระดาษนะครับ นี่ครับ หรือใครจะดัดลวดเอาก็ได้นะครับผมแล้วแต่ถนัด เทปกาวนะครับเอาไว้พัน ครีมกันไกรนะครับผม แล้วก็จะเป็นยางวงนะครับ จะมีแค่นี้นะครับผมอีกอย่างครับลืม cable tie นะครับ เนี่ยลืม cable tie นะครับแล้วก็ รัดปุ๊บเกาะปั๊บ นี่ฮะ cable tie ก็จะอยู่จุดนี้ครับลวด แล้วเป็นจุดนี้แล้วก็ท่อ PVC นะครับ แล้วก็เป็นกลิปนะครับผมแล้วก็ยางวงรัด ส่วนตัวนี้เอาไว้ดูตอนเช้านะฮะแล้วก็ตัวนี้ก็ดูตอนกลางคืนนะครับผม เนี่ยสองตัวนี้กลางคืนตัวนี้แจ่มนะครับเนี่ย แต่ถ้าเป็นตอนเช้าก็มองไม่เห็นเลยครับตอนเช้าต้องตัวนี้ครับผม step แรกเลยนะครับผมหยิบไม้ขึ้นมานะครับพันตรงนี้ก่อนเลยนะครับผม ตัดให้เป็นสามเหลี่ยมนะครับเนี่ย หาถุงที่มันเป็นสีขาวๆนะครับเนี่ย ไหนครับผม เอาถุงที่มันเป็นสีขาวนะครับถุงใสไม่เอานะครับผมมองไม่เห็นนะฮะแล้วก็นี่เลยครับผม วางปั๊บรูดนี่ปุ๊บตัดมาเป็นสามเหลี่ยมปุ๊บแล้วก็อย่างนี้ครับจับอย่างนี้มันก็จะเป็นลักษณะธงแบบนี้เทปกาวนะครับผม แกะออกมาครับผมปั๊บ นี่เลย แล้วก็เห็นไหมฮะ มันจะเป็นถ้าเราตัดสามเหลี่ยมปุ๊บมันจะเป็นรอยไม้อย่างนี้ครับผมนี่เห็นไหม เทปกาวเขาจะติดเนื้อไม้ครับแล้วมันก็จะแน่นนะครับ แล้วก็รูดมาครับสัก 2-3 รอบครับผม นี่ครับไม่ต้องกลัวครับรูดมาเลยครับ 2-3 รอบแล้วก็ตัด กรรไกรนะครับตัดได้เลยครับผมนี่ฮะ เอากรรไกรตัดเลย ฟับ นี่ครับพอกรรไกรตัดแล้วก็ ขั้นตอนแรกนะผม แต่จริงๆแล้วอ่ะ ควรจะเอาอันนี้ครับ ติดให้มันหมดก่อนนะครับเนี่ยอย่างของผมนี่ มี100 คันนะครับเนี่ย เอามาเนี่ย100 คันนะครับควรจะติดอย่างนี้ให้หมดก่อนนะครับผมแล้วเราค่อยมาทำนะครับ มาติดอันนี้เสร็จแล้วก็เขียนพายนะแต่เราต้องใช้ตัวใหญ่นะอันนี้ของผมเหลือแต่ตัวเล็กนะผม แต่จริงๆผมใช้อันใหญ่นะครับเนี่ย มันจะคนละไซส์กันนะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวทำให้ดูก่อนครับ นี่ผมใช้ไซส์ใหญ่นะครับอันนี้มันเป็นตัวเล็กนะครับ อันใหญ่หมดอันใหญ่หมดครับผม นี่ครับก็กะมานะครับ cable tie อ่ะดีกว่าตะปูนะครับเพราะว่าหนึ่ง มันเลื่อนได้ครับผม เราสามารถเลื่อนได้ครับแต่ถ้าเป็นตะปูปุ๊บ จะเจอดินแข็งก็จบครับผมปักไม่ได้ครับ แต่ยังเป็น cable tie เราจะเลื่อนได้ครับอันนี้ก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับนี่ครับ จะปุ๊บใส่รูพับครับ แล้วก็ เนี่ยลูดมาแค่นี้ครับ เนี่ยเราจะเลื่อนได้ครับผมเนี่ย ถ้าสมมติมันเป็นโลมใช่ไหมฮะเนี่ย สมมติเป็นโลมเราก็เลื่อนครับเลื่อนขึ้นครับ ถ้ามันเป็นดินแข็งครับเราก็เลื่อนลงครับ นี่ครับผม อันนี้คือข้อดีของเคเบิลพายแต่ข้อเสียมันก็มีนะครับเวลาหนูมันจะกัดครับผม <laughs> ถ้าหนูมันติดมันพันในไก่มันจะกัดขาดนะครับนี่ฮะ แล้วก็ ดึงให้มัน สนิทสนิทนิดนึงแล้วก็นี่นะครับผม รัดทิ้งไปเลยฟับ สองขั้นตอนครับเสร็จแล้วนี่ครับแล้วก็เป็นบ่วงนะครับนี่แล้วก็อันนี้นะฮะ ต่อไปก็เป็นการร้อยยางวงนะครับผม นี่ฮะ จะใช้2ใช้3ก็ได้ครับแล้วแต่ถนัดนะครับผม เนี่ยผมจะใช้3เส้นนะครับ แต่ปกติผมจะใช้2เส้นนะครับมันแต่ผมขี้เกียจเปลี่ยนยางครับผม <laughs> นี่ฮะแล้วก็ดึงตึงๆอย่างนี้นะครับ ง่ายๆครับผมทำแป๊บเดียว นี่แต่ผมไม่มัวพูดมัวอะไรนี่เสร็จแล้วครับเนี่ยคันไม่เกิน 2-3 นาทีครับใช้การได้เลย นี่ครับแล้วก็ อันนี้ครับคล้องเข้าไปครับใส่ฟึบแล้วก็รัดยางวงนะครับ นี่ ทำจริงๆใช้งานจริงนะครับ นี่ครับผม แล้วก็ดึงครับ นี่ฮะ ดึงให้แน่นๆอย่างนี้นะครับผม มันก็ยังวงเขาแต่ยุ่ยๆจะแบบไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่นะครับ ดึงเสร็จแล้วก็ สอดเข้าไปในรูนี่ครับ ก็ดึงให้เขาลอดออกมาอีกฝั่งนะครับเนี่ยให้ยังวงเป็นลักษณะนี้ครับผม นี่ครับแล้วก็ดึงมาลักษณะนี้ครับ ดึงให้เขาสนิทนะครับผมเนี่ย จากนั้นก็นี่เลยครับผม กะเอาช่วงระยะยังวงดีนะครับเนี่ย ขึงยังวงให้ตึงอย่างนี้นะครับ1ช่วงนะครับ2ช่วงนะครับเนี่ย นี่ครับ พอได้2ช่วงแล้วนะฮะแล้วก็เอามาเกาะนะครับผม จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วตรงนี้เราก็เอายางวงรัดนะครับผม นี่นะฮะ นี่ยางวงสอดเข้าไปในรูนะครับ รัดยังไงก็ได้ครับให้มันอยู่ <laughs> ง่ายๆครับไม่ต้องมาพิธีมากครับผมเนี่ย ฟึบ อันนี้ก็เสร็จแล้วครับผมขั้นตอน ผมขอดึงตรงนี้ให้แน่นสักนิดนึงฮะ ดึงให้มันแน่นๆเลยครับผม หรือว่าใครจะเอา เทปกาวนะครับ พันหัวนี่ก็ได้ครับเนี่ยพันตรงนี้นะครับเนี่ย พันยังวงครับมันจะได้ไม่ดิ้นนะครับผม นี่ฮะ เพราะนั้นแล้วก็ขึ้นนี้เกาะอย่างนี้ครับ นี่ครับพร้อมดีด แต่เคสพายมันหัวมันเล็กมันก็เกาะไม่ค่อยอยู่ นี่ครับจะเป็นลักษณะนี้ครับผม นี่ฮะ นี่จะเป็นลักษณะนี้ครับ ปั๊บดีด หลังจากทำตัวนี้เสร็จแล้วนะครับผม ไอตัวนี้เสร็จแล้วนะฮะแล้วก็นี่เลย ลวดนี่นะครับผม ลวดตัวนี้นะฮะวน2รอบนะครับ นี่ฮะ นี่ครับทำเผื่ออย่างนี้ครับแล้วก็วนทบ2รอบนะครับ ถ้าพันรอบเนี่ยพันให้มันเป็น2รอบอย่างนี้นะฮะถ้ารอบเดียวปุ๊บเดี๋ยวเวลา พอดักไปสัก 2-3 รอบปุ๊บถ้าหนูไม่ติดหรือเรายังไม่เปลี่ยนลวดลวดเขาจะงอกแงกงอกแงกนะครับผมมันจะไม่แข็งแรงนะครับ อย่างนี้ก็ปุ๊บแล้วก็มือบิดนะครับ ประมาณนี้ก่อนแล้วก็ พอมือบิดเสร็จแล้วก็นี่ครับผม โอเคนะครับจับให้ตึงๆนะครับ บิดเข้าไปครับผม บิดไปเลยครับไม่ต้องกลัวเขาเจ็บนะครับ <laughs> นี่ครับผม ฟาบเรียบร้อยครับ นี่ลักษณะการดักก็จะประมาณนี้ฮะ แล้วก็ นี่ครับลวดใหม่ๆครับกลมมอง อย่างนี้เลยครับผม นี่ฮะ การดักหนูนะครับอันดับแรกเลย ไม่มีอะไรมากครับผมแค่ทำบ่วงให้ตรงๆนะครับ <laughs> นี่ฮะแล้วก็ขึ้น นี่ครับผมแค่นี้ครับ ถ้าสมมุติว่า เดี๋ยวผมวางเป็นทาง อย่างนี้ เนี่ยสมมุติว่า อย่างนี้ เข้าใจง่ายกว่า สมมุติว่านี่คือทางหนูเขานะครับเนี่ย หนูเขาวิ่งมาอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ นี่นะครับแล้วก็เสียบไปเลยครับผมฟับ แนวสูงจากพื้นนะครับผมเวลาผมดักนะครับผมถ้าเป็นหนูใหญ่หรือว่าถ้ามันเหยียบป่าหญ้าอะไรผมจะวางประมาณลักษณะนี้นะครับ นี่ครับผม วางให้มันลอยๆนะครับผมเนี่ยลอยๆสูงๆประมาณนี้ เห็นหรือเปล่าเลย เนี่ยประมาณนี้ครับผมเนี่ย เวลาหนูเข้ามาก็ หนูมันไม่ได้วิ่งหน้าทิ่มอย่างนี้นะผม เวลาจังหวะเขาวิ่งเขาเดินแล้วเขาก็หน้าลักษณะประมาณนี้นะผม พอเข้าปุ๊บ เรียบร้อยครับผม อย่างวงดีดลานโป๊ะครับ นี่ฮะ ง่ายๆครับผม อันนี้มัวแต่คุยครับแต่จริงๆคันนึงทำไม่กี่นาทีแล้วครับ ทำไวมากครับผม นี่ฮะ แล้วเวลาเราจะเก็บปุ๊บนี่ครับผม รูดมาปุ๊บเสียบตูดนี่ครับปุ๊บ นี่ครับลักษณะการเก็บ แค่นี้ครับผมมันจะไม่พันไม่อะไรเลยครับเนี่ย จะขี่หลังก็แล้วแต่ครับเนี่ย นี่ครับคันนี้ยังไม่ได้เก็บเนี่ยดึงมาปั๊บนี่ครับผม ร้อยรูปุ๊บเสียบปุ๊บนี่ครับ นี่ครับ ร้อยคันก็ร้อยคันครับผมไม่มีการพันกันนะครับ ก็ อันนี้ก็ทำให้ดูนะครับผมเดี๋ยว อันนี้เพิ่งสั่งกับเหล็กไปครับเดี๋ยวว่างๆมีน้องๆถามกันมาหลายคนครับว่าเอาขี้ใต้ใส่ฝาไงนะครับผม เดี๋ยว ไม่พรุ่งนี้ก็วันลืนครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะว่าผมเอาขี้ใต้ยัดใส่ฝาไงครับ แต่วันนี้ถ่ายให้ดูบ่วงนะครับวันนี้นี่ครับเดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับผมผลงาน กลางทุ่งนานะครับผม นี่ฮะ บ่วงดักหนู วิธีทำนะครับผมง่ายๆครับทำไม่ยากครับผมแค่เตรียมอุปกรณ์ให้ครบนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ ทำแป๊บเดียวครับผม ไม่ยากไม่ซับซ้อนนะผมว่าผมอธิบายง่ายนะครับแล้วก็เข้าใจง่ายด้วย อันนี้ก็เดี๋ยว ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมช่องเล็กๆครับบานๆนะครับกับพรานไนท์คนเดินป่านะฮะ ก็มีล่าบ้างทำอาหารบ้างนะครับผม ก็คลิปวิดีโอนี้ก็ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ